เซนครับ Official
เฮ้ยกูผ่าน
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ม
ตก
อ้าว อ้าว
ไม่ยีตก
อ้าว
สวย
อ้าว
สวย
อ้าว
<laughs>
สองหนึ่ง โอเคครับทุกคนมานี่ก็อยู่กับเราใครวะเราคือใคร
อะไรคือสามสหายที่ไม่เคยเล่นแบบไรจบไง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยดูจากคลิปคลิปแบบกระโดดร้อยด่านไม่กันเล่นได้แบบ อี พี เดียวไอ้เหี้ยแบบแบบ survival
ไม่เคยจบเลย
เออเล่น survival ในในคลิปไอโชว์ไอโชว์ลงไปแล้วแต่กูยังไม่ลงขี้เกียจตัดไม่ลงแม่ง
เออ
ลงลงแล้วแม่งล้มไหมไม่ลง
แม่งอัดมีชิบหายเลยเป็นเคยจบสักแบบเลย
คือ คือคือเล่นเล่นมามาเล่นแบบเนี้ยจนร่างกูอีโวเป็นร่างใหม่เลย
ไอ้เหี้ยแม่งมาเล่นไม่เคยจบสักด่านเลยทุกคนวันนี้จะมาเล่นแบบอะไรวะแบบกระโดดแล้ววะ Among Us เหรอ
มองอะ
เย
เออมันเป็น้รูป
มองอะ
Among Us เนี่ย
ใช่ทุกคนว่าพวกเราจะตายกันกี่ทีครับผม
มองอะ
ตายประมาณสักร้อยทีไง
สองสามร้อยรอบ
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งไปเพิ่งไปนี่แบบแบบมันสร้างโดยอะไรเนี่ยไอไอ
โดยบายปิงคุง
ไอบินสเปนเบิร์ด
<laughs> บายปิน
ทำไป
อ่านไม่ออกไอ้
อันนี้คืออะไรวะปุ่มมันมีอะไรอะไม่เห็นมีอะไรเลยน่าจะมีหลอกหรือเปล่า
ปุ่มอะไรวะ
ตึบตึบ
อาจจะเป็น checkpoint ก็ไงเออ
เหรอเออวะ
เออ
โดดเลยไหมนี่โดดแล้วไม่ต้องถามไทย
โดเรมีเลย
เฮ้ยจะหมุนตัวโอ้โหไปโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเย็ด
โอ้ยที่
โอ้ย
ที่
เฮ้ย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 อย่าตายนะเอา
อ่าตาย
ตายไปแล้ว
ตึบเว้ยนี่
เอือ คืออ๋อ
เฮ้ยยากอยู่นะเอ้ยไม่ค่อยยากเท่าไหร่วะ
ไฟ
เฮ้ยไม่ค่อยยากเท่าไหร่วะ
ไม่เท่าไหร่เลย
เอาเลย
อ้าว
เอ้าเฮ้ยทำไมมัน
มันจะมี spawn point ให้ไหมวะ
โดดไม่ติดวะ
ไม่มี spawn point ให้เหรอวะเฮ้ยมีอยู่เนี่ย
เฮ้ยไม่มีเริ่มใหม่อ๋อ
มีนี่ checkpoint เนี่ยกูมีอยู่ checkpoint
ไหนลองตายดิ
นี่
เอ้าทำไมมันรู้สึก กูเล่นแบบกระโดดปาก
รู้สึกยังไง เหรอจบแล้ว นี่เอ้ยเอ้ย spawn ตรงนี้เลยเหรอ
อ๋อนี่ว่าเช็คไฟ อู้ยดีจัง
อ้าว
เฮ้ยตายตายแล้วมันกดกดแล้วกดเลยวะกดแล้วมันได้ได้ทุกคนวะเอาเรื่องวะเอกเข้ามาวะ
วะดีจังวะ อีเอาเรื่องฮาริวะระบบ
เฮ้ยเฮ้ยดีว่ะกดแล้วได้
สวยเย็ดเออวะได้
เฮ้ย
ทุกคนว่ะ
อยู่ได้อยู่
ดี
เฮ้ยเอาเราไปโดดไงเนี่ย
เฮ้ย เรียนไม่ถึง
นี่นี่เนี่ย มันจะมีนั้นอยู่เอ้ย อ่า
ชีวิตที่ลงตัว
ชีวิตที่ลงตัว
ตายกี่รอบแล้ววะ
ครับทุกคนทุก
เอา ตีไม่ได้เหรอ
ทุกคนอยากเห็นผมเล่นแบบผีกันไหมครับอยากเห็นผมเล่นแบบผีกดกดไลค์อันนี้ให้ถึงสักสี่สิบไลค์ครับทุกคน จะถึงไหมสี่สิบไลค์ถ้าสี่สิบไลค์
โอ้ย
อ้าว
ปุ๊บแก๊งสามคนนี้จะมาเล่นคลิปผีนะครับผมแบบผีน่ากลัวน่ากลัวนะครับผม
นี่อะไรไม่ถามกูเลย
อันนี้มีกี่ด่านวะแบบกระโดดเนี้ยแบบกระโดดนี้มีกี่ด่าน
เออ แบบกระโดดนี้ไม่รู้ว่ามันไม่ได้บอกอ่ะมันจะมันมันมีแค่บอกว่าแบบกระโดด Among Us แค่นั้นอ่ะ
กูว่าเยอะ
อ้าว
มันแค่เป็นเป็น Among Us ด้วยอย่างเงี้ย เฮีย ว่ามีเป็นสิบ
ตกอยู่เรื่อยเลย
ชึบ
ไม่ได้เล่น Minecraft นานแล้วเนี่ยคุณเนี่ย
ใช่
อืม
ทั้งทั้งแก๊งอ่ะโอ้บอกแล้วเอาทั้งแก๊งอ่ะ
โดดไม่เป็นเลย เออเลย
เอ้า
ชุบเฮ้ยโอ้โหเกือบผ่านแล้ว
กระโดดแล้วมันดึงเงี้ยมีแรง
ชุบ ชุบชุบชุบ
โน้มถ่วง
น้ำหนักน้ำหนักเกิน
มันน่าเกิน
ชุบ เฮ้ยก็ว่าเราไม่ผ่านกันแล้ววะตรงเนี้ยเฮ้ยเอกเอกแม่งไปวะเอกแม่งไปวะเริ่มวะ
เฮ้ยมาแล้ว อือเชฟพอย
ได้เหรอเย้กูโดดตายเลยได้ไหมเนี่ย
อีเอาวะ
อะไรนะ
เอาวะกูโดนตายละ
ความฝันของคุณต้อง
อ่ะ
นี่กูอ่ะฮะ อ่า
ผมก็ไม่สามารถให้ทุกคนเห็นด่านที่เล่นกันมาได้นะเพราะผม
อ้าว <laughs> โดดไม่ไป
ไม่ผ่าน
โหเป็นน้ำแข็งเลยเหรอวะ
ใช่น้ำขิง
อุ้ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ย
เอ้าโดดไม่ผ่านไอ้
ทำไมมันโดดไม่ได้วะแค่
โอ้โห
หัวติด
ตรงนี้
นี่ไงกูได้ละ
มันมีมุมมันมีมุมโดดได้อยู่
นี่นี่นี่ ชึบชึบแล้วก็ชึบชึบนี่ไงเฮ้ยกูขึ้นมาแล้วกูขึ้นมาแล้วว่ะ
เอ้าทำไมโดดไม่ติดวะ
อู้เอา
เอ้ย
อุ้ยมันเป็นมันมีท็อตท็อตแบบอันนี้ด้วยวะแล้วไปไหนต่อวะ
เอาว่ะ
ใครมันเป็นคนสร้างวะ
ทำไมมันโดดไม่ติดวะ
อ๋อนี่ไงไม่รู้วะ Among Us หรือเปล่า Among Us Man
มันเก่งมากเลยอะ
เอ้ยได้แล้ว
เฮ้ยกระโดดโซ่อ่ะคนดูด้วยได้กระโดดโซ่ว่ะ
เอ้า
โอ้โห
แม่ง
อุ้ย
ใครไปโดดได้วะไม่ใครจะไปโดดได้วะแบบบึ๊บบับบึ๊บบับอะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับผมอ่า
อ่า
สักสี่สิบไลค์
เอาสักพันไลค์ที่กูอยากได้อะไร
เออสักสักพันไลค์ไปสักพันไลค์ไปทุกคน กดให้ถึงพันไลค์นะทุกคนสักแสนวิวไปคลิปเนี้ยแสนวิว
ชาตินี้ กูทับคิวไม่ได้
ชุบ ชุบ ชุบชุบต้องมีสมาธิว่าด่านนะ
ต้องใช้สมาธิอย่าง
เฮ้ยเฮ้ย
ปานเการูปแบบที่หนึ่ง
ว้ากูได้ปั๊บ
ปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยผ่านแล้ว
กด checkpoint ตรงไหนวะกด checkpoint ตรงไหนอะ
เอาเลย <laughs> เลย
กด checkpoint ตรงไหนวะเอกชิบหายละ ตรงนี้เหรอวะ
หาดิหายเจอหายเจอ
ชุบถ้ากูไม่ได้ checkpoint อะกูตายนี่ไง checkpoint แล้วเออ
อือ
ของฟังของหมู่บ้าน checkpoint เรียบร้อย
กูยังไม่ยอมตายกูต้องผ่าน
เยสนักสู้จิต
ต้องผ่านด้วยโดย
นี่ไง
จิตวิญญาณนักสู้วะ
แต่สู้กูตายละ
จิกวานัก นัก <laughs> จิกวานัก
เฮ้ยเฮ้ยกูเพิ่งรู้ว่า เถาวัลย์เว้ยเถาวัลย์
เฮ้ย
ตายละ
ลิงกลายเป็นลิงเอ้า
เฮ้ย เฉาวุน
เถาเวิร์นเนอะ
อ่า ขึ้น
เถา
ใช้ไง
ยังไงวะ
วัลย์นะ
แถววัดนะ อุ้ยผ่านแล้วเอ้า
เนี่ย
อะไรวะผ่านง่ายๆเลยเหรอวะ
โคตร โคตรง่ายเอ้ยโคตรโคตรโคตรงง
เมื่อกี้ก็ผ่านแล้ว
เถาวัลย์แม่งเฟี้ยวอ่ะนี่ต้อง
ไหนวะ
ที่ลงตัว
ไปให้สุดไปไปให้สุดแล้วก็ค่อยนี่
ไอ้สูตรนี้ก็คือกดอะไรกด
ไปให้สุดแล้วก็โดดผ่าน
กด spacebar ใช่
spacebar นะ เออเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้มันกดแล้วมันไม่ติดวะ
ทำไมทับคิวไม่ได้
ชื่อทำใจน้องชอ
เฮ้ย
นี่ไงผ่านเฮ้ยได้แล้วโอ้โหเป็นโอ้
ชึบ ชึบ
โอ้
โห
ชึบอ้า
โอ้
รู้ว่ามันจะเด้ง
คิเมโจไดคิเมโจได
ชึบ
ที่ตังนี้
โป้งรวย
หวย
เอ้ย
อ่า
เฮ้ยกูผ่าน
เฮ้ย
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 ตก
อ๊ะ อ๊ะ
ไม่ยีตก
อ๊ะ
สวย
อ๊ะ
สวย
อ๊ะ
<laughs>
ใช่ปะเนี่ยพี่
คิดว่านะสะดุดไง
สะดุดล้มกลมกลืน
มันมันมันหนืดอะเอ้า
มันต้องมุมบล็อกเว้ยมันต้องมุมบล็อกเอ้า
เอาเอาเอา
เอ้าแล้วทำยังไง เอ้า อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยรู้จักเขาว่า Adventure
ทำไงวะแล้วกูจะไปไงอะ
ใช่
ไปทางนี้แหละมันอย่างนี้เลยเนี่ยมันอย่างนี้เลย
เออแต่มันโดดไม่ถึงเลย
ใช่เหรอ
เนี่ยเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองใหม่
มันเป็นอย่างนี้เลย
เออแบบนี้เลยเออใช่แล้วมันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
เออเป็นอย่างนี้แหละ
<laughs> ไอ้เหี้ยเหี้ยเลย
เอาเหี้ยกูอยากตายเลย
<laughs>
ไม่
จากจากคนที่แม่งไม่ได้โดดมานี่มึงพิการหมดแล้ว
ใช่พิการหมดแล้วเราตอนนี้ ไม่ได้อัดไปตั้งนาน
เนี่ย ทำไมมันโดน damage วะ
ชุบเนี่ยมันไม่ไม่ถึงวะคนดูบอกมาดูเหี้ยอะไรเนี่ยกูมาดูความโหดด้วยกูดูความความเหี้ยโกงแบบไอ้เหี้ย เฮ้ย
แบบมันบั๊ก
ใช่เหรอ
เฮ้ย
เออ
ผ่านแล้วเหรอ
เฮ้ย
เอาเลย
เออโอ้โหบ่นบ่นทีเดียวมันผ่านให้กูเลย
ใน
บน
<laughs> ต้องบ่น
นี่อ่ะเรียบร้อยต้องบ่นต้องให้บ่นอ่ะ
ต้องบ่น
บนแบบบั๊กทีเดียวไม่หายเลยอ่ะ
โอ้
ต้องให้หนึ่งศูนย์เก้าต้องบ่น
กูอะไรวะเนี่ย เออกระโดดกระถางต้นไม้วะ
ปึ๊บ เอ้า
เหรอ
กระโดดกระถางต้นไม้ ช่วยกันมุดไปตรงกลางไหมอ้าว
<laughs>
รอแป๊บ
เนี่ยแม่แม่ไปนู่นไปนู่นอ่ะเอกเอกโดดไปนู่นนะสามสองหนึ่ง เฮ้ยกูว่าถึงกูว่าถึงให้กูดิ กูว่าถึงอยู่ตรงโดดโดดช่วยอยู่เออ
รัว
ว้าวไปบ้างดิ
นี่เราหมดหมดหนทางจนแบบนี้ได้แล้ว
บนหนทางนะบนหนทางหนึ่งสองสาม เออ ว่ามันถึงอยู่นะมันมีสิทธิ์ถึงนะเว้ยมีสิทธิ์ถึงอยู่นะเว้ย
<laughs> ไม่ถึง มันโดดแล้วมันเสีย damage
น้ำผึ้งเนี่ยมันมันทำไมทำไมวะ spawn point ได้ไหม
อืม
spawn point ได้ไหม
แล้ว แล้วมันคือมันเสีย damage แล้วมันกด shift ไม่ได้ไง
เอาเอาเอากูมาเกิดไหนไม่รู้ เอ้า
อ้าว
เนาะ
อ้าว
ผมเกิดไหนไม่รู้
อ้าวพี่
กูมาเกิดไหนเนี่ย
พี่อยู่ข้างล่าง หลบ
เก่งว่ะ
อืม
ร่างตัวร่างตัว
โอ้ยกดผิด
เอ้ากูมาเกิดไหน
อะไรวะ
กดผิดอ่ะกดผิดอ่ะ
อืมเป็นโอ้โหระดับแล้ว
กด checkpoint เลยนะ
กูขอโชว์โหดสักตาไม่ได้เหรอวะ
ใช่กดกดผิดไงว่ามันมีแบบไหนที่เราเล่นกันดีๆแล้ววะ
ตุ้ยไม่มี
นี่แหละอันนี้แหละหนึ่งสองศูนย์เก้า
จำไว้สามสหายคนเนี้ยไม่เคยเล่นดีๆหรอกเว้ย
เฮ้ยกูทำได้ไง
เฮ้ย
แม่งหมุนตวนนะ กูหมุนตวน
ปากกายาโร่
อัดไปกี่จิกแล้ววะเนี่ย ชุบเนี่ย
ไม่ตายแล้ว
อ่า
ต้องมีการบิดเบี้ยว
<laughs> โคตรปั้นเนี่ย
เฮ้ยแม่ง เอาไปเนี่ยได้ละ ว่าคนดูด่าเราแน่เลยเว้ยมึงมึงจะโกงอะไรนักหนา
ผมใกล้ผ่านแล้วเว้ยเมื่อกี้
ชุบกูผ่านแล้ว เอ้ยยัง หนทางอีกยาวไกลเลยวะ ของเพื่อน โอ้โหหนทางยาวไกลอะ
อืม
เอาให้ตรงนี้แล้วกัน เฮ้ยมีธนูด้วยว่ะ ธนูไว้ทำไมวะ
อืม
โอ้ลิกกี้
ไม่มีลูกธนู
อ่าโชว์
ไหนพี่มีใช่ไหม
เนี่ยกูยิงให้อะ เก็บไปในกล่องนะอะ
เอ้า
<laughs>
เอ้าไม่มันไม่ติดเทคกูอะ
อืมอืม ต่อไปพอแล้ว
เอาสวยน้องโชไอโชเท่ว่ะตอนนั้นไอโชเท่
อื้อหือ
ไว้อย่ายิงขอผ่านสักครั้ง
อ๋อโอเค
เออ
จุ๊บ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  อะไรวะทำไงอะ
ไปไงวะ
ต้องยิงอีกหรือเปล่า นู่นไอโชมึงดู
อื้อหือ
นู่นนู่นนู่น ใช่ไหม
อ๋อเปิดแล้วเปิดแล้วโอ้โหเฮียโคตรยากเลย
ไอ้เหี้ยยิงกันครบทุกอันเลยเหรอวะ
ไม่ได้อยู่ดี
ทำไงอะ
กูเริ่มหาอะไรมาแดกแล้ว
ยิงไม่โดน
เนี่ยได้ละ
เออเปิดมาแล้วเปิดมาแล้ว
สวย
ชึบปุ๊บปุ๊บปุ๊บชวับปั๊บปั๊บชวับปั๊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 บเกือบ โอ้ย
นี้ไม่ต้องสงสัยนะครับตอนนี้
โอ้โหแม่งอยากกินซีเรียลอ่ะ
ขนาดอัดคลิปก็ยังหาอะไรมากินนะมันหิว
ใช่มันเป็นการเลียวไงเลียว
เรียวอยู่ไร เอ้า
<laughs> ทำลายความฝัน
อ่ะ
น่ะมันมันมันไม่เต็มบล็อกมันเหมือนนิ้วก้อยมันชนอะ
เหมือนนิ้วตีน
เออเหมือนนิ้ว
เออ
เกี่ยวไว้อะ
ตีนนิ้วก้อยมันชนนี่
เออมันมันเกี่ยวไว้มันเกี่ยวทำไมวะเฮ้ย อันนี้ก็มันลื่นเกิน
มีแต่ลื่นนะ
อ่ะลื่นไปเลยอ่ะ
ตอนนี้ผมก็จะมา เอ เอส เอ็ม อาร์ ตอนอัดคลิปอยู่
ใหญ่
เย่อะไรวะเนี่ย
ชุบปู เนี่ยกูถึงแล้วเอ้ยกูถึงแล้วว่ะ โอ้ย
เยี่ยมจริง
อมรรัตน์
อืม
อะโดนอีกอะ
ๆเฮ้ย
ที่
นี
แฮ่
่
นิกกี้แน่เฮ้ย ไปไหนต่อวะ เฮ้ยเอกจบแล้ว
จบแล้วเหรอ
จบแล้วเหรอจบแล้วเหรอ
ไม่รู้อ่ะ จบแล้ว
เออ
เอ้า
เออ
น่าจะจบก็จบเลยนะเฮ้ย จะจบก็จบเลยอ่ะ
จะจบก็จบเลย
อ๋อเอกไปนี่เนาะ กดปุ่มเหรอเฮ้ยอันนี้คืออะไรอะ
อืม
checkpoint โอเคครับทุกคน สำหรับแบบนี้ก็ผมก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะผมใช้ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
นะ
subscribe พวกผมด้วยนะช่องทุกคนที่อยู่ใต้คลิปนะผม ฮ่าเป็นปกติของคนเล่นแบบวะเนาะ
เออ มันก็ต้องนะสักหน่อยเนาะสักหน่อย
มันก็ต้องสักหน่อยวะ
เออสักหน่อยสักหน่อย
เก็บกดมานานแล้ว
เนี่ยเก็บเก็บกดวดาได้แบบแบบเฮียเนี่ย
ของไป
ปุ๊บปุ๊บเออ เอาอีกเอาอีก เอาอีกเลยเยอะๆเลยพอเยอะๆเลยแม่งมันมันไส้วะ ไม่ไหววะไม่ไหว มันด่านไหนวะที่มันยากๆอ่ะด่านไหนมันยากๆอ่ะเอาหมดอ่ะ
อีทางแห้ง ไอ้ด่านน้ำผึ้งไอ้ด่านน้ำผึ้งกูจำได้เลย
ด่านน้ำผึ้งมะนาวน้ำผึ้งมะนาวเนี่ย น้ำผึ้งมะนาวน้ำผึ้งมะนาวโอเคต้องมันอยู่ตรงนี้ต้องอยู่ตรงนี้ บึ้ม บูม เชี่ย
เออ
พี่กลัวเมาจัดอ่ะเมาเป็นประจำอ่ะและกูก็ยังยำอ่ะและกูก็ยังเติมอ่ะเติมอยู่ที่เดิมๆอ่ะเดิมมันก็ตรงกูก็เตะอ่ะอยากจะพาเธอไปทะเล